รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้ที่ผลิตหนังสือภาพให้กับเด็ก คือสำนักพิมพ์น้าเมฆ แล้วก็คนที่ร่วมผลิตนั้นก็คือคุณธนชัยสุนทรเวชค่ะ สำนักพิมพ์ก้อนเมฆของคุณธนชัยนี่ ทำหนังสือสำหรับเด็กมาหลายเล่มแล้ว และวันนี้คุณธนชัย จะพูดในรายการรักรู้ถูกทาง ถึงหนังสือสองเล่ม คือขนมของลูกเจี๊ยบ กับม้าน้ำนักมายากลค่ะ
เรื่องร้านขนมของลูกเจี๊ยบเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจะมีแม่ไก่นะครับแล้วก็ลูกเจี๊ยบเนี่ยคุณแม่เนี่ยนะครับชอบเข้าครัวนะครับ ลูกเนี่ยอยู่ข้างๆครัวอยู่เสมออันนี้เนี่ยผมต้องการสื่อว่า เด็กๆบางครั้งเนี่ยเขาดูผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ อยากได้รับการยอมรับก็คือทำเสร็จแล้วเนี่ยให้คนที่เขาเนี่ยเป็นบุคคลตัวอย่างเนี่ยได้ลองชิมนะครับแล้วแม่แม่ไก่เนี่ยชิมแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าพอใจแล้วก็ให้กำลังใจว่าต่อไปนี้เนี่ยลูกเจี๊ยบเนี่ยสามารถทำขนมของตัวเองได้นะครับก็ก็ไปเปิดร้านของตัวเองได้ในที่สุดนะครับเรื่องนี้ชื่อว่าพ่อมาน้ำนักมายากลนะครับเฉลยกลให้ดูด้วยว่าเอ๊ะทำไมกลของพ่อมาน้ำสามอย่างเนี่ยเขาถึงเล่นได้นะครับกลทายใจเพราะว่าแม้ม้าน้ำจะหันไปแล้วเนี่ยแต่ตาเนี่ยเขาสามารถกรอกได้รอบทิศทางกลสิ่งของหายไปเนี่ย ม้าน้ำจะมีสรีระพิเศษนะครับที่ท้องเขาสามารถเอ่อเก็บของได้ส่วนกลสุดท้ายเนี่ยตัวฉันหายไปเนี่ยเพราะว่าผิวหนังของม้าน้ำเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ตามสิ่งแวดล้อมเรื่องนี้เนี่ยอยากจะสอนให้รู้ว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยนะครับ มีความพิเศษในตัวเองนะครับขอให้หาให้เจอเหมือนพ่อมาน้ำนักมายากลแม้เขาจะตัวผอมแห้งเนี่ยแต่เขาใช้ความฉลาดและความไหวพริบของเขาเนี่ยใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ครับ
คุณพ่อคุณแม่ซึ่งทุกๆวันทำตัวให้เป็นแบบอย่างต้นอย่างให้กับลูกอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกอยากจะทำตาม ก็ควรจะให้โอกาสทดลอง แล้วก็ไม่ต้องทำตามคุณพ่อคุณแม่ทุกอย่าง เพราะในความเป็นตัวลูก ก็อาจจะมีอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นมา ตามยุคตามสมัยที่เด็กๆมีความรู้สึกว่าน่าสนใจแตกต่างไปอีกรูปแบบหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสในสถานการณ์ที่มีความวิกฤต เด็กต้องแก้ปัญหาต่างๆมากมายในชีวิต ถ้ารู้ว่ามีแง่มุมต่างๆในการแก้ไขปัญหาได้ ก็จะทำให้เด็กใช้ความคิดของตนเองในทุกๆสถานการณ์ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง